สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่านะคะ ในทางช่อง YouTube เนาะ ที่จะมาวางแนวทางของเซียนหนุ่มนะคะ ลาวพัฒนา บวกกับ อ.เพชรค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นกันเนาะค่ะ จ้า นี่จะเป็นแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะพี่น้อง เซียนหนุ่มลาวพัฒนา งวดที่ 4 งวดวันที่ 4 เลขเพิ่นหลุดนะคะ ไปใหม่พี่น้อง บ่เป็นหยัง หลุดเฮาก็ตามต่อเนาะ ให้กำลังแรงใจกันไป เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยแทนเซียนหนุ่มเนาะ เฮามาตามเพิ่นไปต่อคือเก่านั่นล่ะค่ะ งวดนี้บ่เข้า งวดหน้าเฮาก็ลุ้นต่อ เซียนหนุ่มวันที่ 4 เลขเพิ่นหลุด บ่เป็นหยังค่ะ เอาใหม่เนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ไปต่อเนาะ เซียนหนุ่มวันที่ 7 เนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 7 เซียนหนุ่มเอามาวางแนวทางแล้วค่ะ แต่ขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวย ครับ ขอบบุญขอบคุณคือเก่านั่นล่ะค่ะ เอามาพิจารณากันใหม่ในวันที่ 7 เป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ เป็นวันพรุ่งนี้ วันจันทร์ที่ 7 รัฐบาลลาวออกเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เนาะค่ะ ตาฮัก ตาฮัก ดีใจค่ะ ดีใจมีผู้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจเนาะ ช่องของเจ๊ตา เอามาเบิ่งตัวเลขเซียนหนุ่มกันค่ะ ตัวแนวทางวิ่งรูดของเราเซียนหนุ่มเนาะ 0 กับ 3 ค่ะ สองตัวหกหางเนาะ 05 06 07 ค่ะ 35 36 37 เบิ้ลก็ 00 33 ค่ะ 035 หรือสามตัว สามตัวสี่หางเนาะค่ะ สามตัวสามหาง โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ถ้าจอบตะเว้าผิดเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ สามตัวสามหางเนาะ ก็จะมี 035 036 เนาะ 037 ตัวเน้นตัวเจาะเลขสามตัวเพิ่น 035 ค่ะ แล้วก็ 037 เนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัว 05 07 ค่ะ แล้วก็ 03 เนาะ 37 แนวทางของเซียนหนุ่ม ตามกันต่อคือเก่านั่นล่ะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันเนาะ เอามาเบิ่งของ อ.เพชรกันค่ะ เจ๊ตาเอาลงสองคน สองคนเนาะค่ะ สองเซียนเนาะ อันนี้ อ.เพชรเพิ่นวันที่ 4 ค่ะ อ.เพชร ของ อ.เพชรเพิ่นเข้าตัววิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เข้าตัววิ่ง วันที่ 4 ที่ผ่านมาเข้า 6 เนาะค่ะ สองตัวไม่เข้า ไม่เป็นไร ไปต่อค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่แนวทางของ อ.เพชรกันเนาะ สำหรับวันที่ 7 มื้ออื่น รัฐบาลลาวเนาะค่ะ มาลุ้นกันใหม่ อ.เพชรเพิ่นให้มาแล้ว ขอโทษขออภัยแทน อ.เพชรเด้อค่ะ เลขบ่เข้า เลขบ่ปัง เลขหลุดเนาะ เอาใหม่ ก็ขอขอบคุณ อ.เพชรคือเก่านั่นล่ะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านล่ะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมแนวทางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ เอามาเบิ่งตัวใหม่วันที่ 7 จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่เจ๊ตาลงให้มื้อนี้เนาะ มาดูแนวทางวิ่งรูด 6 กับ 4 ค่ะ 6 กับ 4 เนาะ สองตัวหกหาง หกหางก็จะมี 64 63 62 ค่ะ 49 47 42 เนาะค่ะ ตัวเบิ้ลของเพิ่น 66 44 ค่ะ สามตัวสี่หางเนาะ ก็จะมี 642 664 649 644 ค่ะ วันที่ 7 มื้ออื่นลุ้นกันค่ะ ให้กำลังแรงใจกัน ถ้ามีโชคมีชัยเนาะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากัน เลข ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะ ตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะ 64 62 49 42 เนาะค่ะ แล้วก็ที่สามตัวเนาะค่ะ ตัวมีสองหางเนาะ 642 649 เนาะค่ะ ของ อ.เพชรเนาะค่ะ ฝากไว้ให้กำลังแรงใจกันเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณ อ.เพชรที่ยังเอาแนวทางมาให้วางอยู่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อค่ะ ไปเที่ยวลาวกันมื้ออื่น ไปเดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัยคือเก่าค่ะ เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ